สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เวลาไม่ได้เอานาฬิกามาเวลาเท่าไหร่แล้วกี่โมง
5:19
5:19 นาทีเนาะก็เย็นหน่อยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตรงนี้เนาะดูสัญญาณโอเคสัญญาณเน็ตมานะครับผม นี่นะครับผมตอนนี้นะครับเจก็อยู่ที่ตลาด ฟ้าใสนะครับผมอยู่ที่โคราชนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับโชคเก้าชั้นนะครับผมจะมีทั้งตัวแบบว่าตัวไม่ด่างแล้วก็ตัวด่างนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราพามาดูเลยนะครับว่ามีราคาอะไรแบบไหนยังไงบ้างเนี่ยก็จะมีพวกไม้พวกนี้ด้วยทุกคนเนี่ยเห็นไหมสวยงามมากๆเลยนะนี่ ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่เรามานะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ทางด้านนี้กันก่อนเลยเนาะโชคเก้าชั้นทุกคน นี่ คนให้ดูนี่ไซส์ใหญ่มาก ไซส์ใหญ่มากดูดีแล้วดูดำสวยมาก
กระถางอ่าง
ใส่กระถางอ่างให้เลยนะนี่ โอ้โหทุกคนใหญ่มากๆเลยนะนี่โชคเก้าชั้นนะครับเป็นโชคเก้าชั้นดำนะครับผมฟอร์มใบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ตอนนี้มีอยู่หลายกระถางเลยนะแต่กระถางตัวเนี้ยยังไม่มีดอกทุกคนหรือว่ามีดอกแล้วก็ร่วงไปแล้วก็ไม่รู้นะ
มีกระถางมีดอกข้างใน
นี่นะนี่เดี๋ยวกระถางมีดอกข้างในก็มีนะอ่ะเดี๋ยวเจลองยกให้ดูก่อนเนาะนี่กระถางแบบนี้เนาะกระถางอ่างใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ไซส์ใหญ่มากเจบอกเลยแล้วดำสวยมาก ดำสวยมากๆแต่ละต้นคือฟอร์มสวยมากๆทุกคนดูดิดูต้นดิ ใส่กระถางใหญ่อันนี้ก็มีดอกแล้วนะนี่เห็นไหม นี่ สวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ทุกคนตอนนี้ก็คืออากาศเย็นเย็นมากๆนะครับขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมอีกต้นหนึ่งนะเป็นลักษณะตัวใบเรียวๆทุกคน โอ้โหทุกคนสองยอดเหรอใช่ไหม
ฝัก ติดฝักแล้วสองยอด
สองยอดใช่ไหมอ่ะต้นเนี้ยสองยอดเนาะนี่ใช่ไหม
สองยอด
สองยอดด้วยแล้วกี่ดอกนี่1 2 3 4 5
ติดฝักแล้วสี่
ติดปากแล้วสี่ทุกคน นี่ เห็นไหม อันนี้ผสมต้นด่างไหมครับยาย ตัวเนี้ย
ผสม
ผสมจากต้นด่างนะนี่ โอ้ทุกคนเราติดมาแล้วเนี่ยสี่ฝักแล้วนี่ เนี่ยอันเนี้ยกำลังเต่งมาแล้วนี่ ด้านเนี้ยเป็นลักษณะฟอร์มใบสวยมากเลยนะเจบอกเลยเห็นไหมเขาจะเป็นดำเนี่ยใบยาวๆนะครับเนี่ยดำปีเลยแล้วดูดอกดิ
เรียวๆแข็ง
นี่ดอกแข็งๆแบบนี้เลยอ่ะดูดิใส่กระถางอ่างแบบนี้เลยนะครับผมนี่โอ้โหสวยงามมากแล้วต้นเนี้ยใครได้ไปนี่คือคุ้มมากเลยนะทุกคนสองยอดอ่ะ เนี่ย
ยายอันนี้ราคาเดียวกันไหมครับ
ราคาเดียวกันหมดเลยไหมคุณยายครับราคาเดียวกันหมดเลยเนาะ โอเคครับผมนี่ ครับผมลองเข้ามาดูดิ เนี่ยเอากล้องเข้ามาซูมดูมีเนี่ยมีหลายตัวหลายทรงมากเลยนะให้ทุกคนเลือกดูนะเนี่ย ราคากระถางละทุกคนเท่าไหร่รู้ไหม
ตัวนี้ก็ฟอร์มสวย
850 บาทเดี๋ยวยกต้นนี้ให้ดูฟอร์มสวยมากอุ้ยต้นนี้ใครได้ไปคุ้มมาก
เต็มฟอร์มแล้ว
อุ้ยเต็มฟอร์มแล้วสวยมาก อุ้ยสวยมากจริงๆนะนี่ ดูดีสวยมากๆเลย 850 บาทเลยนะทุกคนก็ที่เป็นกระถางอ่างแบบนี้นะแล้วดูความฟูของราก เจบอกเลย ถ้าแพ็คส่งก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะนี่แพ็คส่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะนี่เพราะปกติเราจะแพ็คส่งแบบว่ากระถางทรงสูงเนาะแล้วถามว่าแพ็คได้ไหมแพ็คได้ถ้าคุณ F เราแพ็คให้ได้หมด เนาะนี่850 บาททุกคนสวยมากฟอร์มสวยจริงๆเป็นโชคเก้าชั้นใบดำนะครับผมนี่ดำแบบดำสนิทเลยนะนี่ ดำปีเลยนี่850 บาทเท่านั้นทุกคน ตอนนี้มีจำนวนเหลือกี่กระถางแบบกระถางอ่างเนาะ1 2 3 4 5กระถางละ850 บาททุกคน กระถางขนาดนี้เลยนะเนี่ยให้ทุกคนมาเลือกเอาตรงนะฟอร์มสวยทุกต้นเลยนะครับผมฟอร์มสวยทุกต้นเลยนะสำหรับโชคเก้าชั้นใบดำเนาะสวยงามมากๆเลยนี่ถ้าใครอยากได้ต้องรีบ ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ J เบอร์นี้นะ 0971435603 นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับผมนี่ทุกคนเชียร์จริงๆเอาไปทำแม่พันธุ์เนาะไม่ต้องด่างก็สวยเดี๋ยวเราขยับไซส์กันขึ้นมาอีกเนาะขยับไซส์กันขึ้นมาอีก อันนี้ไม่แน่ใจเนาะอ๋ออันนี้จะเป็นไซส์650 บาท นี่ไซส์650 บาทแต่ว่าตัวนี้จะเป็นไซส์กระถาง11 นิ้วเนาะนี่ไซส์กระถาง11
ใช่
นิ้วอู้นี่แล้วดูดอกกี่ดอกเข้าไป
ไม่แพ้กระถางอ่างเลย
นี่ ไม่แพงกระถางอ่างนะเจบอกเลย ราคาถูกกว่าด้วย
<laughs>
650 บาททุกคน กระถางเบลเลอร์เลยแล้วส่วนมากนะ หลายๆกระถางนี้จะมีดอกนะนี่ เนี่ยอันนี้คือดูดิ โอ้ยสวยงามมากเลยอ่ะ650 บาททุกคน แล้วใบลักษณะใบก็สวยๆเห็นไหมกี่ดอกไหน1 2 3 4 5 ดอกเลยนะนี่5 ดอกแบบนี้เลยนี่ ถ้าใครอยากได้นะ สามารถแคปรูปแล้วก็ส่งมาให้เจในไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะ 0971435603 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยอ่ะ นี่ให้ดูฟอร์มต้นต่อไปให้ดูฟอร์มต้นต่อไป เพราะใบดำสวยมากเลยโอ้โหเอาดูที่ดอกเยอะๆให้ดูแล้วกัน นี่โอ้โหดูรากลอย รากลอยมาแล้ว3 ดอก3 ดอกเลยอันนี้4 ดอกได้เอานี่4 ดอกด้วยนี่ดูฟอร์ม
ติดฝักแล้วสอง
ฮะ
ติดฝักแล้วสองฝัก
ติดฝักแล้ว2เออใช่ใช่ติดฝักแล้ว2นี่ นี่ใหญ่มากกระถางไซส์11 นิ้วนะนี่ให้เทียบกับตัวเจเลย ราคา600 บาทต้นนี้600 บาทต้นนี้600 บาทเนาะนี่ไซส์ใหญ่มากเลยนะ นี่600 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ถ้าใครอยากได้นะสามารถแคปรูปแล้วส่งมาให้เจในเบอร์ไลน์นี้เบอร์นี้ได้เลยนี่อ่ะ นี่ นี่จะเป็นตัวอย่างนะครับผมจะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผมนี่อ่ะพี่ก้อนลองเข้ามาดูดิ ลองเข้ามาดูดิว่ามีกี่แบบดูดิ เนี่ยทุกคนตรงเนี้ยไซส์11 นิ้วนะ1 2 3 4 5 6 7กระถางทุกคน กระถางละ600ราคาดีมากแล้วดูวันนี้ดิ วันนี้กี่ยอด อุ้ยสองสามยอดเลยไหมนี่ ใช่ไหม แต่แน่ๆ2ยอดเนาะแน่ๆ2 ยอดแล้ว
อืม
ต้นนี้คือใบดกมาก600 บาททุกคนราคาดีมากๆเลย600 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่อ่ะ
ต้นนี้ใบสวย
ต้นไหนต้นนี้เนาะ อุ้ยแต่อุ้ยทุกคนดูดิดูความ ดำของเขาดีดำปีเลยดำดำแบบดำมิดเลย นี่
ในกล้องมันสว่างนะ
แต่ในกล้องมันสว่างอย่าเห็นตัวจริงทุกคนบอกเลยถ้าทุกคนได้ตัวจริงนะทุกคนจะบอกว่าเป็นโชคเก้าชั้นดำที่ดำสวยมาก
<laughs>
อันนี้ก็อยู่ที่ราคา600 บาทนะครับผมนี่สำหรับโชคเก้าชั้นตัวนี้เนาะนี่นะครับผมสวยงามมาก นี่อ่ะทุกคน
มีไซส์เล็ก
โอ้ทุกคน อันนี้ฟอร์มสวย อาเจหยิบให้ดูก่อนฟอร์มสวย อุ้ยทุกคน ด่าง
ให้ไหมล่ะ
ด่าง เพิ่งเห็นนี่ ติดด่างมานิดนึงแล้วติดด่างออกส้มๆแดงๆด้วยเห็นป่ะทุกคน ทุกคนต้นนี้ติดมาด้วย
ใบสวยด้วย
ใบสวย ต้นนี้850 บาททุกคน เพราะมันต้นใหญ่ไงมันต้นใหญ่กว่าเพื่อนเลยทุกคน850 บาท
กระถาง11 นิ้ว
กระถาง11 นิ้วแล้วติดด่างมาแล้วแน่นอนเนี่ยเพราะว่าคุณยายบอกว่าการันตีว่ามันผสมต้นด่างมาเห็นไหมทุกคนเปิดด่างมาแล้วนี่ แล้วลักษณะใบก็สวยมากเลยนะ
ขอบใบ ขอบใบ
ขอบใบก็สวยทุกคนเพิ่งมาเปิดใบใหม่ล่าสุด อุ้ยทุกคนน่าลุ้นมากเลย น่าลุ้นมากเลย ติดความด่างมานิดๆแล้วนี่เห็นไหม ออกแดงๆเลยเนาะออกแดงๆม่วงๆเลยเนาะแล้วติดดอกแล้วด้วยนี่ นี่โอ้โห850 บาทไซส์นี้11 นิ้วนะ ไม่ต้องด่างก็ฟอร์มสวยมากใคร F รีบ F นะครับต้นนี้มีต้นเดียวที่ติดด่างนะแต่ว่าเจบอกได้เลยว่าหลายๆต้นนะคุณยายบอกว่าผสมมาจากต้นด่างนั่นเองแค่ว่าเขายังไม่เปิดด่างแต่ได้ราคานี้นะครับทุกคนถือว่าราคาดีมากๆเลยเนี่ยตอนนี้เจกำลังดูเลยนะว่า มีต้นไหนติดด่างอีกมั้ง <laughs> นี่ เพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนใบใหม่ล่าสุดเพิ่งมาเห็นนะเนี่ยว่าเปิดด่างมาแบบนี้แล้วนะแล้วราคาแค่นี้ทุกคน850 บาทต้นเบลเลอร์เลย นี่เดี๋ยวดูใบอื่นๆไหมมีติดไหมอันนี้ก็ยังเนาะแล้วเราก็มีไซส์เล็กรองลงมาเนาะนี่ไซส์เล็กรองลงมานี่กระถาง8 นิ้วอุ้ยฟอร์มสวยมาก ฟอร์มสวยมากนี่ดูใบดำๆสวยๆแบบนี้เลยนี่ใบดำๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่เอายกกระถางนี้ให้ดูมีดอกด้วยใบใหม่ก็มาแล้วนี่ กระถางละ550 บาทเท่านั้นทุกคน อูราคาดีมากๆนะครับผมเจบอกเลย550 บาทเท่านั้นนะสำหรับโชคเก้าชั้นดำเนาะนี่อ่ะ นี่ แล้วก็มาที่ต้นนี้ ต้นนี้ก็550 บาทนะครับผมนี่นะครับผม มาเราขยับมาดูที่ตัวด่างกันบ้างนะครับผมเราขยับมาดูที่ตัวด่างกันบ้างเนาะ
โอ้มันมีตัวทำ
ตัวดำเหรอ เราจะเอาตัวดำก่อนดีไหมเอาใหญ่ทุกคน
นี่ไซส์ใหญ่
ต้นนี้เขาชื่ออะไรนะ เงินหนาปะ
นี่นะใบกลม
ใช่ไหมเงินหนาใบกลมแล้วดูดิ จะยกยังไงก่อนถามก่อน 1,200ต้นบัลเลอร์ ให้เทียบกับเจเนี่ยอะ
ยกได้ยกได้
เจยกไม่ได้เนี่ยเอา
ได้
มันใหญ่มาก นี่ทุกคนใหญ่มาก แล้วติดดอกด้วยอุ้ยฟอร์มสวยมากทุกคน ขอโทษนะทุกคนคือหนักจริงแล้วฟอร์มใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วติด2 ดอก ทุกคนรู้ไหมว่ากระถางเท่าไหร่3 ดอกด้วยเอา กระถางละ 1,200 บาททุกคน โอ้โหราคาดีมากๆเลยนะครับ
สองกระถาง
1,200 บาทกระถางนี้ก็ 1,200 บาทมี2กระถางทุกคนเจบอกเลยว่าไม้ต้นเนี้ยน่าจะไม่ต่ำกว่า2 ปี อันนี้จะดอกใหญ่มากเห็นไหม ไม่น่าจะต่ำกว่า2 ปีทุกคน เพราะว่าเงินหนังก็เป็นไม้ที่โตช้าอยู่แล้วคือ เขาโตได้ขนาดนี้ทุกคน เจเขาไปนั่งสมาธิข้างในได้เลยนะนี่ ใหญ่มากนี่โอ้โหนี่นะครับผม 1,200เนาะ 1,200เนาะ
อันนี้อะไร
นี่มาที่โชคต้นใหญ่ นี่โชคต้นใหญ่ ให้ทุกคนดู ให้ทุกคนดูอ่ะยกให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ ทุกคน ดำส้มจริงๆเหมือนกัน นี่เราติดกี่ดอกนะ2 ดอก นี่ดำส้มของจริงนะให้ดูใบเก่าๆนี่นี่ สีส้มเลยเจบอกเลยนะ นี่ดำส้มออกสีสนิมเลยสีคาราเมลเลย
ไม่ก็ลายสวย
ใบใหม่ก็มาลายสวยนะเขากำลังไล่สีไล่แดดเลย จริงๆตอนแรกยังไม่ค่อยมีสีไงเอามาตั้งแล้วให้เขาไล่สีไล่แดดเนาะนี่อันนี้ก็อยู่ที่ราคา
ราคา
14,500 บาทนะครับทุกคน 14,500 บาทเท่านั้นนะครับผม กระถางนี้เนาะนี่โอ้โห สวยงามมากๆอุ้ยทุกคนตัวนี้ออกมาเบิ้ลนะเป็นขาวๆมาเบิ้ลนะแล้วก็มีแบบว่าเป็นมาเบิ้ลเขียวๆเห็นไหม สวยนะนี่ตัวนี้แปลกสวยนะสวยแปลกๆนะนี่ สวยแปลกดีนะนี่ เจบอกเลยนะว่าบางใบเขาอาจจะ ออกเขียวบางใบออกขาวเนาะนี่กระถางใหญ่มากเลยนะนี่ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 6,500 บาทนะครับทุกคน 6,500 บาทเท่านั้นผม นี่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนาะได้เปิดด่างมาแล้วนี่ จริงๆใบล่างๆเขาก็ด่างนะนี่แต่ว่าต้นใหญ่มากเลยนะ ต้นใหญ่มากเลยนะ ต้นใหญ่มากๆเลยทุกคนเนี่ยไซส์นี้เลยนะ ไซส์นี้เลยนะต้นใหญ่มากๆเลยนะนี่ อยู่ที่ราคา 2,500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับผม เรามาไล่ดูทางนี้มั่งเนาะเรามาไล่ดูทางนี้มั่ง ปิดที่โชค
ดับ
เก้าชั้นเป็นตัวดำที่ผสมจากตัวด่างมาแต่ยังไม่เปิดด่างทุกคนซึ่งเป็นไซส์แม่พันธุ์กันเลยทีเดียวเรามาดูทางนี้เลย โอ้
1,500
กระถางกี่นิ้วนี่
18
18ได้เลยเนาะคือหนักมาก คือหนักมากแล้วต้นใหญ่ดูดิโอ้โห ใหญ่มาก
ขึ้นอีกใบหนึ่งเต็มฟอร์ม
ขึ้นอีกใบหนึ่งคือเต็มฟอร์มนะนี่อันนี้ติด1ดอกเนาะอันนี้ที่ราคากระถางละ
1,500
1,500 บาททุกคนต้นใหญ่มาก 1,500 บาทกระถางที่หนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ฟอร์มสวยกี่ดอก1 2 3 4 5 ดอก5
ห้า
ดอกทุกคนต้นนี้ 1,500 บาทเหมือนกันเนาะอุ้ยอันนี้คือดำสวยมาก อุ้ยดำสวยฟอร์มสวย
ยก
อู้หนัก <laughs> ดำสวยฟอร์มสวย
สามดอก
ฮะ
มีสามดอก
มี3ดอก มี3 ดอกนะต้นนี้3 ฝัก
สามฝัก สามดอกหรือสามฝัก
3ดอก3ดอกเขาเรียกว่า3ดอก1 2 3
ไม่ มันติดฝักแล้ว
นี่ ฟอร์มสวยมากเลยนะต้นนี้อาซูมเข้ามาดูใกล้ๆว่าใบดำขนาดไหน ดำปีจริงๆทุกคน ดำเลื่อมเลยนะนี่ 1,500 บาทเท่านั้น นี่อันนี้ก็โอ้โหนี่ กี่ดอกนี่3ดอก อันนี้ก็ 1,500 บาทกระถางไซส์18 นิ้วเลยนะเกือบ20 นิ้ว นี่อันนี้ก็ตัวนี้ก็คือกี่นิ้วนะ18เหมือนกันแต่ว่าลักษณะตัวนี้จะเป็นใบยาวๆทุกคนเห็นปะ
อืม
ดำใบยาวเนาะนี่เป็นดำใบยาวอุ้ยอันนี้ด่างไหมนี่
ไม่
อ๋อเขาเป็นแบบนี้เนาะ กี่ดอกนี่1 2 3 4 5 ดอกกระถางนี้เนาะ5 ดอกนะก็อยู่ที่ราคา 1,500 บาทเหมือนกันนี่แต่ว่าเป็นไซส์เล็กรองลงมานี่
มังกรดำ
โอ้ตัวนี้เป็นมังกรดำเหรออุ้ยตัวนี้เป็นมังกรดำทุกคน นี่นะครับผม แล้วก็มาที่ไซส์ทางนี้เนาะ
600
600 บาทแต่ ไซส์ใหญ่มากเลยนะ เนี่ยทุกคน ไซส์แบบเนี้ยโชคเก้าชั้นดำอะแล้วมีดอกติดด้วยนะนี่ กระถาง10 นิ้ว12ได้เอา10 ถึง 12 นิ้วดีกว่า
11 นิ้ว
11 นิ้วเนาะ
รุ่นเดียวกันกับที่ใหญ่เลยนะ
ทุกคนใหญ่มากดูดิ ตัวนี้นะอยู่ที่ราคา600 บาทกระถางนี้นี่ก็600กระถางนี้ก็600นะ นี่ ทุกคนราคาดีมากอันนี้ก็600 บาทนี่ต้นนี้แล้วก็ตัวนี้อุ้ยตัวนี้ก็สวยอุ้ยตัวนี้จะออกเป็นดำมรกตเนาะ ไม่ดำสนิทเนาะ ตัวนี้เท่มากเลยอะ
ดำสด
ดำใสๆนี่ก็600 บาททุกคนโอ้โหราคาดีมากเลยนี่เมื่อกี้เจเห็นอันนี้ด้วยนะ นี่ใครอยากได้ หูช้างพี่โลหูช้างขาวหูช้างด่างขาวต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยทุกคน ใหญ่มากดูดิ ดูดิ
โอ้โห
2,500 บาทแล้วลายดีมากเลยนะใส่กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถาง 2,500 บาทเท่านั้นทุกคนกระถางนี้ถ้าใครอยากได้รีบ F มาเลยนะครับผมใครอยากได้รีบ F มาเลยนี่แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวด้วยตรงนี้ อุ้ยมีราคาไหมมีราคาไหมอุ้ยตรงนี้ไม่มีราคาเนาะตรงนี้ไม่มีราคาไม่เป็นไรทุกคน
มีไม้
ตรงนี้ไม่มีราคาไม่เป็นไรแล้วกัน นี่ไม้ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนในสวนเนาะก็จะมีเป็นไม้ส่วนมากจะเป็นไม้ใหญ่อะถามว่าถ้าเกิดว่าอยากได้อยากให้ทุกคนนะเข้ามาดูเองแล้วก็เข้ามารับไม้เองดีกว่าเนาะเพราะว่าไม้คือต้นใหญ่จริงทุกคนดูแต่ละฟอร์มดีคือแบบเนี่ยอย่างเงี้ย เจก็จะส่งลำบากหน่อยทุกคน เพราะกระถางตัวหนึ่งก็20 นิ้วโอ้โหอย่างเงี้ย ใหญ่แบบใหญ่จริงเนี่ยใหญ่มากใหญ่ทุกคนนะครับ ถ้าอยากได้ต้นใหญ่เนาะอยากให้ใจดีอะคือมารับเองดีกว่ามารับเอาที่นี่เองดีกว่าเนาะนี่ถ้าเกิด
ที่นี่ร้าน
ที่นี่ร้านของคุณยายกุหลาบนะครับผมนี่วันนี้เจก็มานำหน้าที่แทนให้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้ต้นไหนก็ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม 0971435603 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์แล้วก็โทรสอบถามเจได้เลยนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากได้ต้นไม้ต้นอื่นๆที่ไม่ใช่โชคเก้าชั้นไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างไม้มงคลไม้ประดับไม้อื่นๆเจก็มีให้ทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะพอดีเริ่มเย็นแล้วแสงเริ่มหมดแล้วนะครับผม ก็ เป็นห่วงเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆ FC นะครับผมคือตอนนี้อากาศก็คือ เปลี่ยนหรือว่าแปรปรวนนะครับผมเดี๋ยวก็ช่วงเช้าหนาวกลางวันก็จะร้อนนิดๆเนาะนี่ก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยคือดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด
ดีมาก
Subscribe นะครับผมช่อง YouTube JP Pan นะครับผมแล้วก็เพจ Facebook JP Pan นะครับผมเพื่อเพื่อนๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้นะครับผมว่าวันนี้นะครับเจจะพาไปทำที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย